Tabi อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับผม เดี๋ยวผมต้องเริ่มจากคุณโกสุมก่อนแล้วกันนะครับผมเริ่มจากแคมเปญนี้เลยครับ
ค่ะ
แคมเปญพิเศษจาก Greennut และ Tabi มีความเป็นมาเป็นไปยังไงครับ
ก่อนอื่นต้องขอโทษนะคะที่มานั่งเป็นก้าง พี่รู้ว่าอยากโผล่ไล่แต่เกรงใจ คือความเป็นมานะคะตัว
โหไม่ได้เลยคนเนี้ย
ชอบใจออกนอกหน้ามาก
โหนี่หมดไปเลยนะ
ความเป็นมาของเราอะนะคะตัว Green Nut นะที่จริงจะเริ่มจาก Green Nut ก่อนก็จากรายการที่แบบทำนองที่สื่อสารกันระหว่างผู้บริโภคกับเราเนี่ยมาประมาณ 6-7 ปี เพราะว่าถ้าเป็นสปอตธรรมดาพี่ว่าเรา on air ไปนะมันก็บางทีก็หายไปกับสายลมใช่ไหมคะแต่ถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ยเราจะได้มีการปฏิสัมพันธ์กับแฟนคลับของเราใช่ไหมคะก็เลยจัดมาจนถึงปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่
ครับ
7 แล้วล่ะค่ะ
ครับผมแล้วปีนี้พาไปเที่ยวไหนครับ
ปีนี้จะไปนครปารีสค่ะ
ปารีสโอ้ ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเป็นนครที่แบบว่าพูดถึงความรักเลยนะครับผม
ถูกใจแฟนคลับ
ถูกใจแฟนคลับ และที่สำคัญเลยครับทำไมถึงเลือกสองหนุ่มนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์แคมเปญครับ
การทำงานของทางพี่นะคะการที่เราจะเลือกศิลปินเนี่ยเราไม่ได้ดูแค่
ครับผม
ตัวเขาอย่างเดียวโอเคตัวศิลปินสำคัญนะคะนิสัยใจคอก็ต้องบอกว่าก่อนจะร่วมงานกับสองคนเนี่ยเราก็ได้ร่วมงานกับน้องนัทศักดาธรมาถึง6ปีนะคะเราไม่ใช่แบบเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเราถูกใจใครเราจะทำงานนานก็สองหนุ่มนี้เนี่ยก็เฝ้าดูเขาในบ้านมาสักพัก
ครับ ครับ
แล้วก่อนจะร่วมงานเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าขอดูตัวนะคะเรามีการนัดขอดูตัวคือขอดูขอคุยขอดูนิสัยว่านิสัยใจคอนอกบ้านกับในบ้านเนี่ยเขาเป็นยังไงก็พอได้คุยกับเขาครั้งเดียวเนี่ยก็คิดว่าเราทำงานกันได้แล้วก็พอร่วมงานกับเขาสองครั้งก็โอเคผ่าน
ขอดูตัว
นอกจากน้องจะนิสัยดีนะคะทำงานดีก็ต้องบอกว่าค่ายทรูเป็นค่ายที่ดีด้วยค่ะ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญแฟนคลับน่ารัก
เอาปรบมือตัวเองหน่อยแล้ว สุดยอดจริงๆครับทีนี้มาถึง TaoKacha บ้างดีกว่าได้ร่วมแคมเปญกับ Greennut และ Tabi มากี่ครั้งแล้วครับ
สองครั้งครับ
อืม
จริงๆแล้วหลายครั้งครับแต่ว่าไปต่างประเทศที่สองครั้ง
ครับผม สองครั้ง
ครับผมใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างในแต่ละทริปที่ไป
อิ่ม
พูดถึงเรื่องกิน
อิ่มความสุขครับอิ่มความสนุก
อิ่มความสุขอ๋อ นะครับผม
อิ่มกับข้าวด้วย
อิ่มกับข้าวด้วย
แล้วก็สนุกมากครับพี่ต้อยน่ารักมากแล้วก็ ดีใจกับผู้โชคดีด้วยที่เขาส่งชิงโชคเข้ามาแล้วเขาก็ได้ไปกันครั้งแรกนี่เยอะมากเลยนะ
ครับ
หลายสิบคนครั้งที่สองนี่ประมาณ10
ครับ
กว่าคน
ครับ
ครั้งนี้แค่2 คน
โอ้โห
อะไรที่พิเศษมันต้องน้อยหน่อยใช่ไหมเนาะ
ใช่ครับ
แล้วคิดดูถ้า2 คนนี้ผมจะดูแลขนาดไหน
ใครอยากไปยกมือไหม
แข่งกันแล้วเนี่ยแข่ง
นั่นน่ะสิแล้วในครั้งนี้พูดถึงไปนครปารีสด้วยรู้สึกยังไงกันบ้างครับผมกับแคมเปญสุดพิเศษในครั้งนี้
บอกก่อนว่าไม่เคยไปมาก่อน
ไม่เคยไปเลย
ไม่เคยไปมาก่อน แล้วก็หลายๆคนเคยไปเราก็ ไม่รู้ว่าของจริงเป็นยังไงได้แต่จินตนาการเอาแต่นี้ครั้งนี้ได้ไปแล้ว
ครับ ครับผม
แล้วก็ได้พาผู้โชคดีไปด้วย ก็อย่างที่เต๋าบอกว่าถ้าตัวต่อตัวจะดูแลกันดี
ชาเลียหูให้เลยครับผม
ไหนเดี๋ยวจะลองให้สองหนุ่มจินตนาการหน่อยได้ไหมว่าถ้าเกิดว่าไปปารีสแบบตัวต่อตัวกับแฟนคลับเนี่ย
คือจริงๆผมเคยไปแล้วผมเคยไปอยู่ที่ปารีสแล้ว
จะดูแลยังไง โอ้โห
ภาษาผมก็ไม่ค่อยได้นิดไม่ค่อยได้เท่าไหร่มองชื่อ
น่า
กมองตะลู
คือบอกเลยถ้าไปหลงกับเต่านี่รอด
โอ้ยผมเป็นผู้นำไกด์ได้
นี่
บอกพี่ต้อยไกด์ไม่ต้องจ้างเต๋าพาไป
โอ้โห
คิดดีๆนะพี่นะ
พาไปนะ
ห้วยขวางยังหลงเลยพี่
บอกพาไปนะแต่พากลับถูกนั้นอีกเรื่องหนึ่ง เอาละครับเดี๋ยวให้สองหนุ่มเชิญชวนแฟนคลับหน่อยดีกว่ากับการไปเที่ยวในทริปนี้ครั้งนี้ครับ
ผมว่าไม่ต้องชวนมากแล้วครับเขาอยากไปผมรู้ นะฮะแต่ว่าอยากจะให้ส่งกันเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่าไม่ใช่มีแค่ไปฝรั่งเศสอย่างเดียวยังมี
ใช่
ครับผม
เยอรมันอื่นอีกด้วย
ครับ
แต่ผมว่าทุกคนอยากไปฝรั่งเศสนะฮะ ก็หนึ่งคนนะครับ หนึ่งต่อประมาณแฟนคลับพวกผมสองคนประมาณ70 กว่าล้านคนนะพี่
อ๋อ1 ใน 70 ล้าน
โม ก็ในเนี้ยแข่งกันในเนี้ย
ครับผม ทีนี้
เป็นผู้โชคดี
เชิญชวนหน่อยไหม
อ๋อแหมเล่นพูดซะหมดเลยล่ะ
เซ็นกันหมดเลยเราต้องข่มกลับ
อะไรนะ บอกแล้วก็ไปแล้ว
โอ้ย
พูดถึงขนาดนี้แล้ว
ก็ลา
เขาลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
ก็อยากจะชวนทุกๆคนแล้วกันนะฮะก็อย่างที่เต๋าบอกไปว่าแต่ละคนเนี่ยอยากไปกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหันไปเพื่อนข้างๆนะเพื่อนลืมซองไว้นะจิกมาเลย ส่งเลย
เป็นหลักสูตรขโมยกันแล้วนะ
ขโมยขโมยกัน
นั่นแหละ
นั่นไงเป็นหลักสูตรขโมยกันแล้วไง
เดี๋ยวสักพักหายแน่ๆเลย
ถ้าอยากไปต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็ส่งฮะชิ้นส่วนซองของ Tabi แล้วก็ GreenNut ฮะขนาดไหนก็ได้นะครับส่งเข้ามาครับผมเพราะว่าหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะ
ที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ
ที่อยู่ตรงด้านหลังนี้
เฮ้ยอย่ามามองด้านล่างดิเฮ้ย
ง่ายๆนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าอยากจะร่วมสนุกนะครับเราได้ไปทริปสุดพิเศษแบบนี้กับเต๋าและคชานะครับผมก็ส่งซองกรีนัทและ Tabi ทุกรสทุกขนาดนะครับเขียนชื่อที่อยู่อายุและเบอร์โทรศัพท์นะครับมาที่ตู้ปน1นะครับปนฝคลองเตยกรุงเทพ10111ส่งได้แต่วันนี้จนถึง31กรกฎาคมนี้นะครับผม แน่นอนที่สุดผมว่าหนึ่งในนี้แหละต้องได้ไปอย่างแน่นอนเลยนะครับเอาล่ะครับผมและในโอกาสนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับผมคุณผู้บริหารใจดีนะครับจากลอสเล่คุณโกสุมสินเพิ่มสุขสกุลเป็นอย่างสูงครับผมขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนึงครับ เอาล่ะ พูดคุยกันหอมปากหอมคอแล้ว ใครอยากจะมาใกล้ชิดเต๋ากระชาข้างบนบ้าง
ไม่อยู่ใช่ไหม
โอ้โหเงียบเลยอ่ะ ถ้าไม่อยากเหรอถ้าจับขึ้นมานี่ไม่ให้ขึ้นนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันแน่นอนเกมนี้เราจะหาต้องเรียกว่าเป็น Exclusive Fan Club เลยฝั่งละ5คน นะเดี๋ยวเราจะให้จับก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวให้คชาจับก่อน
ผมก่อนนะ
ครับผม5ท่านครับ
ทีละใบใช่ไหมครับ
ทีละใบได้ครับ
ประกาศเลยไหมครับ
ประกาศเลยดีกว่าครับผมโอเค
งั้นของผมก่อนนะฮะ
ทีมคชาครับคนแรก
นี่ตัวอะไรครับ ตัว I10 ครับผม
I10
ของผมนะครับข้างๆกันจูงมือเลยครับ I11 ครับผม
โอ้โห มา I10 I11 ขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
I11 ว่างใช่ไหมฮะว่างไม่มีคนนะครับ
I11 ว่า
จับใหม่ D24 ครับผม
D24 ครับ
D24
D ด็อก24ครับผมอยู่ไหนเอ่ยได้ยินแล้วขึ้นมาบนเวทีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมสนุกกันเดี๋ยวให้บอกกติกาทีหลัง
งั้นผมอ่านคนที่2ต่อเลยนะฮะคนที่2นะครับ
ครับผม
J08 ครับ
J08 มาครับ
H22 ครับ H22 มาไหมฮะ
อยู่ไหนจ๊ะ
D24 นี่มาไหมครับ มีไหมฮะ
D24
งั้นผมประกาศคนที่3เลยนะครับ
ได้เลยครับ
คนที่3นะฮะ G05 ครับ
G05
คนต่อไปนะครับ
ทีมคชายืนอยู่ฝั่งนี้
E14 ครับ E14 ฝั่งนี้ยังไม่มีเลยนะ
ตอนนี้บอกเรียกฉันมั่งสิเรียกฉันมั่งสิ
ใครที่เต๋าเป็นคนเรียกนะครับยืนฝั่งนี้นะครับ
E14 ยกมือหน่อยฮะ E14 อยู่ไหน ตัวเลขมา
โอ้โห แฟนคลับตัวน้อยมาก
คนที่4นะครับทีมคชา E16 ครับ
E16 ครับ
ของผมนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ แถว K ไหนครับแถว K
ใช้ทางลัดเลย
คนที่ยกมือมานะครับ K12 ครับผม ใช่ไหม โอเคแม่นมาก กี่คนแล้ว
คนสุดท้าย
ขึ้นมาเปล่าเล่นเกมเปล่า
คนสุดท้ายนะฮะทีมคชาครับ C04 ครับ 04 อยู่ไหนฮะ
ของผมมีกี่คน
ตอนนี้มี2คุณแม่ก็เป็นตัวแทนไหมครับ
ครอบเยอะพอกันเลยนะเนี่ย
อ่ะ อันนี้นับเป็นหนึ่งรวมกันนับเป็นหนึ่ง
ของผม
404 ไม่มีใช่ไหมฮะ
F นะครับ
ฝั่งคชามี4คนเหลืออีก1คนจับเพิ่มอีก1 คนครับ
แถว F นะครับ F 18ครับ เหยียบเท้ามาแล้วนะ
ของคชานะครับครับที่สุดท้ายนะครับ D08 ครับ
D08 ครับ ข้างหน้าทำไมดวงที่ดีจับไม่ได้เลยสักคน
แถว O ไม่ได้นะครับ ผมจับได้แถว K นะครับ K11 อยู่ไหนฮะ K11
บอกแล้วแถวหน้าเนี่ยลักลอบเข้ามาแน่นอนไม่มีใบอยู่ในกล่องเนี่ย
ครบหรือยัง1 2
ทางนี้ 4
อีกคนหนึ่ง 1 2 3 4
เมื่อกี้ถูกเรียกจากคชาใช่ไหมครับ
ฝากผมด้วยครับโอเค
โอเค
ครบแล้ว
คุณพี่อยู่ทีมไหนครับ
D08 ครับ
D08 นะฝั่งคชานะครับ อันนู้นครบไหมครับ1 2 1 2 3 4 5โอเค ฝั่งละ5คนครบ
โอเคครับครบแล้วฮะ
เดี๋ยวเราจะมาฟังกติกากัน เกมนี้มีชื่อเกมว่าแต่งองค์ทรงเครื่อง เป็นสาวๆแบบนี้เคยเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ไหมครับ ไม่เคยเคยเล่นไหมครับ ตุ๊กตากระดาษเคยเล่นไหมครับ เคยแต่แต่งตุ๊กตาบาร์บี้ใช่ไหมเคยโดนแต่งบ้างไหม ยังไม่เคยกติกาฟังง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะมีนี่เลยเป็นแหล่งช้อปปิ้งอยู่ทางด้านหลังเดี๋ยวผมจะขอ1คนจากแต่ละทีมเพื่อเป็นตุ๊กตาให้เพื่อนๆแต่งตัวกัน นะและเดี๋ยวผมจะมีรูปต้นแบบ อ่ะเลือกตุ๊กตาก่อนแล้วกัน ฝั่งนี้ตุ๊กตาคนนี้ฝั่งนี้ใครเป็นตุ๊กตาดีครับ
ฝั่งนี้มีใครสมัครใจไหมฮะ
มีใครสมัครใจไหมครับ
ไม่สมัครใจผมเอามี
เอาคนไหนเอาคนไหนเอาคนไหนดีครับ
อย่าแย่งกันครับ
โอเค นี่เป็นตุ๊กตานะครับและเดี๋ยวผมจะ ให้คนช้อปปิ้งนะฝั่งละ2คน ผู้ที่สามารถไปหยิบของทางด้านหลังได้ฝั่งละ2คน และกติกานะครับผมจะมีรูปต้นแบบให้ข้างบนจอนะครับผมมีเวลาให้ช้อปปิ้งได้แค่1ผมมีเวลาให้ช้อปปิ้งได้แค่1นาที
รูปใครอ่ะ
<laughs> นะ
รูปใครอ่ะผู้ชายคนเนี้ย
ผมมีเวลาให้ช้อปปิ้ง1นาทีนะครับผมแล้วหลังจาก1นาทีเสร็จทุกคนไม่มีสิทธิ์ยุ่งกับโต๊ะนี้ และผมให้เวลา3นาทีในการแต่งตัวตุ๊กตาโอเคไหมขอ ฝั่งนี้ใครช้อปปิ้งครับ2คน สองคน สองคนนะครับอ่ะหันหน้าเข้าทางนี้เลย ฝั่งนี้ขอคนช้อปปิ้งสองคน
เอาของมาเรียกของ
นะ ฝั่งนี้อีกหนึ่งคนครับ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึง